นายกรัฐมนตรีก็เตือนประชาชนที่มีที่พักอาศัยตามริมคลองนะคะให้ระวังดินตลิ่งทรุดค่ะเหมือนที่จังหวัดอ่างทองซึ่งก็ได้มีการประกาศเตือนภัยและก็เคลื่อนย้ายประชาชนแล้วค่ะส่วนวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการอนุรักษ์ป่าและดินนะคะกำชับให้เร่งปลูกหญ้าแฝกทำฝายและปลูกป่าไม้ให้เป็นรูปธรรมภายในสองเดือนค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมรายงานผลการดำเนินงานที่สืบเนื่องมาจากการประชุมเชิงปฏิบัติการตามแผนการฟื้นฟูการอนุรักษ์ป่าและดินการทำฝายที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและผู้ว่าราชการจังหวัดต้นน้ำสิบจังหวัดร่วมประชุมรายงานสรุปภาพรวมการดำเนินงานและผลการสำรวจ นายกรัฐมนตรีระบุว่าต้องการทราบความคืบหน้าหลังการประชุมเชิงปฏิบัติการก่อนหน้านี้ที่ให้นโยบายไว้ว่าต้องการให้พื้นที่ต้นน้ำสามารถอุ้มน้ำและชะลอน้ำให้ได้มากที่สุดเพื่อลดปริมาณน้ำที่จะลงมาสู่พื้นที่กลางน้ำ ตามแผนระยะสั้นคือการทำฝายถาวรและกึ่งถาวรรวมทั้งการปลูกหญ้าแฝก และแผนระยะยาวที่ให้มีการปลูกกล้าไม้ตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเฉพาะการปลูกป่าผสมไม้เนื้อแข็งกับไม้เนื้ออ่อน โดยกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนและทุกหน่วยงานในพื้นที่เพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินการ พร้อมระบุว่าต้องมีการประชุมเชิงปฏิบัติการอีกหลายครั้งเพื่อทุกความเข้าใจที่ชัดเจน หลังการประชุมนะคะนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากรมทรัพยากรธรณีรายงานสถานการณ์ดินทรุดที่จังหวัดอ่างทองซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่ดินบริเวณริมคลองอุ้มน้ำมากเกินไป แม้เป็นปกติของธรรมชาติแต่ก็ได้ประกาศเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองให้เฝ้าระวังและออกห่างจากพื้นที่เสี่ยงเพราะผิวดินที่ถูกกัดเซาะจะไม่แข็งแรงกระทบต่อบ้านเรือนและอันตรายต่อชีวิต
ขออนุญาตฝากฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณริมคลองหรือริมแม่น้ำต่างๆถ้าพื้นผิวดินเนี่ยยังไม่แข็งแรงก็คงต้องขอให้มีความระมัดระวังเพราะว่าเนื่องจากว่าแน่นอนเพราะว่าดินเนี่ยน้ำเนี่ยที่อยู่ริมริมแม่น้ำเนี่ยถ้าเวลาการกัดเซาะบ่อยๆก็แน่นอนความแข็งแรงคงทนก็จะจะลดลงไปนะคะ
นายกรัฐมนตรีเปิดเผยด้วยนะคะว่าแนวทางแก้ปัญหาดินทรุดริมตลิ่งในอนาคตอาจมีการทำเขื่อนริมตลิ่งเหมือนในหลายประเทศโดยจะต้องมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ประสบปัญหาดินริมคลองทรุดร้ายแรงลงพื้นที่สำรวจเพื่อนำมาพิจารณางบประมาณในการสร้างแนวป้องกันต่อไป